ขอวอร์มปืนก่อน
Deathmatch.
คลิปอะไรวะ
Warm up.
แล้วก็ฆ่ากันนะ
กูอยู่บอมซีอ่ะไอ้ป๋าโอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ทำไมกูไม่กินเลยวะ
ไม่นะ
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยทั้งหน้า
ใครยิง
เฮ้ยทำไมวะ
มึงบอกมึงจะแลก
กูไม่รู้ว่าเป็นมึง
เฮ้ย
ที่โอโมนั่นคือบอก
จัดดู
ไปที่เดิมอีก
โอ้ย แต่ skill มันฆ่าเพื่อนได้
มึงหยุดความคิดนั้นไว้
กูทำอะไรได้วะ
เอ้าใครแย่งตัวผมอ่ะจะเล่นเลย
เฮ้ยเอกูจะซื้อตัวนั้นเหมือนกันเออ
ได้
ใช้กูดูหน่อยนะว่ามันทำอะไรได้บ้างเอมันก็จะบ้า
ไอ้กุ้งได้
กูจะซื้อตัวนั้นกูไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างกูเลยยังไม่กล้าซื้อกูเอวมันรู้แต่ตัวนี้ไง
อยู่
เออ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 โอเคโอเคโอเค
skill โกงอยู่เลยนะ
เฟอร์ฟาด
เพื่อน
เอาเป็นคนวางหรือเปล่า
เฮ้ย
เราเป็นคนวาง
ใช่เหรอ
เอ้าแล้วแทนอยู่ไหนอ่ะ
แทนที่ปลามีสับ
โอ้โหอยู่ไกลเลย
ไอ้เหี้ยแผ่น ไอ้เหี้ยเอ้ย
คิดว่าไอ้นี่หมดแล้วนี่ไง
สวย อ้อมคนหนึ่งอ้อมคนหนึ่งอ้อมคนหนึ่ง
กูไปซีแล้วกัน
เอออีบวยอีบวยวางได้เลย
เออมาทีมาที
ไปบี
ไปวางได้เลย
ทีโล่มาก
สี่โคตรโล่งอ่ะ
เฮ้ยกูเจอบอทอีกแล้ววะ
สี่โคตรโล่ง
เอเอ
ยี่ยิงไม่ตายอีสัตว์
วางยังวางยัง ขวาขวาอู
ตัวกูไม่หิวด้วยไอ้เหี้ยเวลาฆ่าคนได้
ใช่ใช่อยู่ได้
ได้มันอยู่ตัวเองได้
ต้องฆ่าได้ก่อน
โกงในตายตัวพี่เอง
ต้องฆ่าได้ก่อน
ต้องฆ่าได้ก่อนใช่ไหม
ฆ่าเพื่อนก็ได้เหมือนกัน
โอเค skill C ทำอะไรนะ นี่เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไร
แล้วไปเลยผมอ่ะอ๋อ
หยุดจ้า
เอรองเท้าสวยว่ะได้รองเท้ากัน
โอ้โหโอ้โหใคร
อ้อมไหมอ้อม
ที่ออกไปก็โดนยิงเลยไอ้สัตว์
มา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 
พี่เองพอกดของเมื่อกี้พี่กด spacebar
ปาล์มรอปาล์มรอ
จะลอย
ตามหลังนะ
กดของเมื่อกี้
ตามหลังนะ
กด spacebar คือมันจะเหาะได้
Last player standing.
กูฟังไม่รู้เรื่องอ๋อคือไม่อยู่อากาศดีใจใช่ไหม
ได้ได้
โอ้ยปาล์มตัวนั้นมันเจ็บมากเลยนะเว้ย
เหี้ยยิง
I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles.
ตั้งใจเล่นหน่อยทุกคน
ไปไหนดีครับไปไหนดีครับ
คน
ไปไหนดีครับไปไหนดีครับ
Placing swarm grenade.
โอ้โหแม่งเอ้ย
ไปดิไปดิ
เอาละเอาละ
ทำไมมันยิงเข้าหัวเลย
ข้างหลังข้างหลังผมหลังผม
ไอ้เฮงเฮง
โอ้โหพี่เฮงพี่เฮง
เฮงไหวไหมเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
Last player standing.
โอ้สองตัว
กูต้องปลุกใครสักคนแล้ว
โอ้โหเอ้ยปืนแม่งก็ อีเลย
แปลกๆนะ
แล้ว
เอามีดปามีดตายเลยเหรอ
แรงเลยอะทีเดียวตายเลยมั้ง
ทีเดียวตายเลย
ต้องโดน
โดน
โดนสิ
โดนพี่
แปลกๆแล้วเราถามเลยอ่ะ
โดนไปปี
เอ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 
โอ้ยมาตอนกูนี่โอ้ยระวังระวังพี่
Player standing.
โอ้โหเอ้ย
ไอ้เชี่ย
Terminated.
ไอ้เหี้ยเป็นรายการฮัลโหล
skill ปั่นเยอะ
Swarm grenade.
โอ้แฟนโอ้ยเชี่ยโดนปาบ
โอ้ยเหี้ยอะไรกูทำไมกูยิงไม่โดนวะ
Your fault.
อยู่ข้างหลังอีกตัวนึงวะ
มันอยู่บีกัน
Spike planted.
ระวังระวังตรงนั้นอ่ะนั่นอะ
เฮ้ยข้างหลัง
มาแล้ว
ตอนไหนวะ
ขวาขวาไอ้เฮงเฮงดูหลังด้วยป่ะ
ซ้าย
One enemy.
ข้างบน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 
Player standing.
รอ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 ได้รอได้
ตาม safe ตาม safe ตาม safe
เอ้ย
เออกูชอบตัวนี้ว่ะ
เฮ้ยอย่าใครจะเอาปืนกู
ผม
เราก็ชอบนาย
ผมขอ
โอเคไม่เอาละ
บอมอยู่กับใครอ่ะบอมอยู่กับใครอ่ะ
ตั้งเลยเลยตั้งเลยเลย
โอ้โหเอ้ยมันอยู่
Sage killed.
วางได้เลยคิมวางคิมเก็บคิมเก็บแล้ววางเลยไม่มีแล้วไม่มีแล้วเฮ้ยเฮ้ย
กูหลอน skill
One enemy remaining. I got the spike.
แพ้พี่แพ้
บ้าง skill กูทำอะไรได้บ้าง
มาแล้วมาแล้ว
Initiated.
พี่กดเอ๊ะนั่นแหละ
อันนี้มันจะ
มันทะลุได้นะไม้
เว้ย
ไม้ทะลุได้นะ
Okay.
เก็บปืนเก็บปืนตรงไอ้อูเก็บปืนตรงไอ้อูเก็บปืนตรงไอ้อู
เก็บปืนเก็บปืนผม
เก็บปืนตรงไอ้อูเอออันติมัน
ขวาลอง
จะทำให้คนเป็นง่อย
โอ้
เอเอเอ
โอ้ย
Placing swarm grenade. Bomb grenade out.
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
กดระเบิด
ไอ้เหี้ยทำไมกระสุนแม่งนัดเยอะจังวะ
ปืนอะไรยิงใครข้างเหี้ย
You should run.
ออกนอกวง
ออกแล้วมันไม่ได้มันเดินช้ามันเดินช้า
อุ้ยไอสัตว์แม่งดักกูโคตรเหี้ยเลย
Spike planted.
ลองข้างบนลองข้างบน
โอ้มา
โอ้
โอ้
ซ้าย
Last player standing.
มาแล้วเอ๊ะมาเลยได้เลยได้เลย
เออ
Okay.
เกือบอยู่หลัง
Placing swarm grenade. Swarm grenade
โอ้โหแม่งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยนั่นป้อมปืน
จะยิงป้อมปืนจะยิงป้อมปืน
Last player
เฮียสายก็มา
ไอ้เหี้ยนี่แม่งอยู่หลังนะคอนเทนเนอร์
ปาซีดิกดซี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 
Enemy remaining.
กดซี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 เลยกดซีปิดเลย
แล้วก็
สวย
หลบขวาดีกว่าหลบขวาดีกว่า
ไอ้เหี้ย
Placing swarm grenade.
ระวังขวานะพี่
อยู่บน
ตั้งแต่ขวา
บอมอยู่ใครอ่ะ
น้อง รอพี่แป๊บนิดเดียว
ไอ้เหี้ยแล้วกระสุนหมดเหี้ยตอนบูวะ
Last player standing.
ขวาขวา
เข้าหลังกู
Remove.
แพนอยู่ใครอ่ะ
อยู่นู่น
มันเข้าหลังกูเมื่อกี้
นั่นแหละมามา
นี่แหละซ้าย
โอ้ยสัตว์ไม่ได้ยินเสียงไอ้เหี้ย
พวก timing ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันย่อใส่ว่ะมันย่อใส่ว่ะ
ไม่มีนะ
แผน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 กูปิดนั้นแล้ว
โอเคเดี๋ยวดูซ้าย
Initiated. Placing swarm
เออหลังมาหลังมาหลังมาคิมคิมคิมมา
ไอ้เหี้ย
Power.
มีใครจะเอาปืน เออ
เอ้า
อยู่กับกู
ใครได้ไปวะ ไอ้เหี้ยนั่นได้ไป
<laughs> คนนั้นเงียบเลย
เอลองเอลองเอลอง
นี่ตรงท้าย
เอ้ยหลังระวังหลังเข้า
เอ้ย ยิงม่วนโดน
ระวังหลังนะ
Fire in the hole!
แม่งกันตีกูพอดีเลย
ครับ
You will not kill my ally.
เฮ้ย เอ้ย
พ่นสเปรย์ใส่มัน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 
ย่อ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 
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวนะ
ของแผนส่วนตัว นี่ไงกูปิดให้
โอ้โหมาเยอะมาเยอะ
ไม่ได้
Placing swarm grenade.
โอ้ยมาซีซีซีมาหมดเลยไอ้เหี้ยเลย
เหรอ
ซีซีซี
อ้อมเลยอ้อมเลยเออนั่นแหละ
อ้อมได้เลย
หลายทาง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 
พี่บ่าว
พกระยะไกล
ไอ้เชี่ยเราถูกกดใช้ด้วย
One down.
โอ้โห
One enemy remaining.
อะไรพี่
เปิดดูนะ
มึงจะฆ่าเพื่อนเหรอมึงจะฆ่าเพื่อนเหรอ
มึงบอกให้วาง
ตรงไหนวะ ไอ้เหี้ย สวย มีเอฟเฟกต์ด้วยเป็นไงเรา
โอ้ย นั่นแหละโอ้ไม่อยู่ห้อง
เอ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 เข้าเอเข้าเอ
ไม่ตกใจไอ้เหี้ย อยู่ทางเดินอยู่ทางเดินอยู่ทางเดิน
Last player standing.
โอ้โห
ข้างล่างขวา
เหี้ยเอ้ย คืออะไรอ่ะไอ้อูมึงมี snipe แล้วมึงไม่ใช้
ทำไมไม่เอา snipe มาจากไหนอ่ะ
ฮะ
เจอ snipe มาจากไหน
จากผมนี่แหละ
โอ้โหซื้อเองเลย
อ่ะกั้นอะไรของกูเนี่ย
ไอ้เหี้ย
You will not kill my ally.
ระวังขวา สองตัวสองตัวเอเอเอขึ้นไปเอเอขึ้นไป สามตัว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 
โอ้โหเอ้ย
ขวาเลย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  อยู่ข้างในนั้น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 
One enemy
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึงซ้าย
เองไม่ต้อง
ออกไปเจอเลยออกไปเจอเลย
ต้องคลิกขวาเลยยิงเลยมึง
มันเข้าซีเหรอ
เข้าเอ
ไม่มีสักตัวเลยเออะ
เอไม่มีเลยนะ
ซีดูผิดดูผิดดูผิด
C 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 C
โอ้ยเหี้ย รอเฮงรอเฮงรอนั่นแหละ เฮ้ยไอเฮงเฮงเอา
ยิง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 ไอ้นี่วางทำอะไรวะ พี่ยิงพี่ยิงยิงยิงท้าย
โอ้โห
เฮงเฮงเฮงจะหมดแล้วเฮง
เฮ้ย ไม่โดน
ถ้ามึงเฉียดนะถ้ามึงเฉียดมันนะมันเฉียดมันเฉียด
รู้สึกว่าฆ่าได้มันจะรีมีดให้ด้วย
ผมดูเออยู่เอไม่มีนะ
เข้าซีเข้าซีเข้าซี ไอ้เหี้ยไอ้สองตัวเลยเหี้ย
เฮงระวังซ้ายเอขวาสไน
เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
เฮ้ยเอาว่ะไอ้เฮงเอาว่ะอยู่ขวาอยู่ขวากิมอยู่ขวา
เฮ้ยอะไรไอ้จิโร่ด้วยไอ้เหี้ย
ขวาขวามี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 นะ
เข้าซีแล้ว
ผมว่าตัวล่ออ่ะ
คืออะไรคิมมีเอ็มบอทอะไรอะ
เฮ้ยเหี้ยมีไม่เหี้ยข้างบนข้างบนข้างบน
ขวา
โอ้โหหลัง
หลังกูมีใครมีตังค์ซื้อปืนให้กูไหม
ว่ามาเอ
ว่าเอมันไม่ค่อยเข้ากัน
ไม่
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันนั่งอยู่ซ้ายกู
เข้าซีหมดเลยเข้าซีหมดเลย
Thank you.
ไอ้เหี้ยหลังกู ขวาโอ้ ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้โห
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ซ้ายซ้าย เฮงเฮงเล็งเล็งเล็ง
เล็งหน่อยเฮงเล็งหน่อยเฮงเล็งหน่อย
เอ้ยเราอีกตาเดียวเราอีกสองตาจะชนะ
มามามาทีมาทีมาทีมาเยอะมาเยอะเลย
ตรงนั้นเต็มเลย เอ โอ้โหเอ้ยที่โดนเข้าหัวเฉยเลย
เอแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Last player standing.
รอรอรอ
หือได้เหี้ย
เฮงเฮง
ชิบหายแล้ว
เอมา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  เอมาเอมาไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงไม่ทันไอ้สัตว์
เอมาเอมาใช่ใช่
One enemy remaining.
เด็ก
อีกตาเดียวตาเดียวเราจะชนะเพื่อน
เนี่ยตึงสัตว์ไอ้สัตว์
เฮ้ยมาอีก
ซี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 
มามามาทีนี้นะ
ตีใช่ปะ
มาพี่มา
มันดักตรงนี้เลยเนี่ยมันวิ่งไปแล้วมั้ง
ไอ้แทนตกแทนตก
มันจะวิ่งเข้าเอ
แทนตกแทนตกอยู่
แฟนมันตกอยู่นี่
นี่ตรงนี้ตรงนึงตรงนี้ตรงนั้น
เอขวาเลย
You will not kill my ally.
เฮ้ยโอ้โห
One enemy remaining.
ระเบิดไอ้สัตว์
ใช่อยู่ไหน
ถ้าอยู่ตรงทาง
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
Spike planted.
นี่ ไอ้ยา เดี๋ยวทุบให้มัน
โหไปเข้าน้ำก็ยังพูดทัน
Oh, no, you don't deserve my
ไอ้ที่อย่างตึง
Win.
ทำไมมันตึงอย่างนี้
วู
อุ้ยกูตัดที่หนึ่งไอคิวที่หนึ่งเฉยเลย
้
Like a Hellcat.